พอพวกพี่ไม่มามันไม่มีลูกค้าหนูกลัวว่า ความมั่นคงในอาชีพหนูจะลดลงเดี๋ยวบริษัทปิดสาขาอะไรเงี้ยนะครับอย่างนี้เป็นต้น อ่ะเราลองมาดูครับ <coughs> หลายครั้ง <coughs> เราไปเจอเขา เราอ่ะคน Synergy เนี่ยจะมี character หนึ่ง character เป็น กระต่าย ทำไมถึงพูดว่า Synergy เป็นกระต่ายรู้ไหม เป็นผู้ถูกล่าตลอดเวลา นกอินทรีบินมา โดนเขาจิกกิน หมาเหมอ โดนเขาไล่หางจุกตูด ไม่ต้องพูดถึงเสือและสิงโตคุณว่าจริงไหม คน Synergy ออกไปเจอบริษัทกะโหลกกะลาแถวเนี้ยย่านรัชดา แพ้เขาหมด ไม่ต้องพูดถึงบริษัทระดับโลกหรอก ไม่ต้องไปเจอแอมเวย์นูสกินหรอก พวกคุณเอาเขาไม่อยู่หรอก ไปเจอนีโอไลท์ไปเจอซักเซสมอร์ไปเจอ A4S เนี่ยอะไรเงี้ย โดนเขาไล่ทุบหมด เพราะสัญชาตญาณพวกคุณคือผู้ถูกล่า กระต่ายน่ารัก เลยไม่สำเร็จ แต่คุณรู้ไหมว่าจริงๆคุณอยู่ในบริษัทที่เป็นราชสีห์ แต่เพราะคุณไม่รู้เท่านั้นเอง บริษัทส่วนใหญ่ครับคุณดู800 บริษัทในประเทศไทยมันจำแนกออกมาเป็น3กลุ่มบริษัทหลักๆ นี่ครับบริษัทลำดับที่1ที่เราจัดกลุ่ม บริษัทระดับโลกที่มันเปิดมานานๆ Amway Nu Skin Herbalife Supiderm อ่ะไทยด้วยก็ได้อ่ะกิฟฟารีนอะไรสมมุตินะครับ พวกเนี้ย ถามว่าบริษัทเขามั่นคงไหม มั่นคง ไม่เถียงเรื่องความมั่นคง มั่นคงมากๆ สินค้าล่ะ สินค้าก็โอเค เครื่องมือเครื่องใช้อะไรก็ว่ากันไปสินค้าก็จัดอยู่ในกลุ่มที่ดีใช้ได้ แต่ปัญหา ผลตอบแทนของแผนธุรกิจ คุณรู้ว่าแผนแอมเวย์ จะมีรายได้ 100,000 บาท ไม่ต้องพูดล้านหรอกนะ แสนหนึ่ง ต้องเป็นตำแหน่งเพชร เพชรแอมเวย์ จะต้องสร้างแพลทินัม6สาย แพลทินัมคือ 21% ต้องสร้างติดตัว 6 คน คุณไปดูหนังสือของแอมเวย์ มีนิตยสารแอมเวย์ชื่อว่า Achieve ไปดู เขาจะเอาเพชรขึ้นปก ใครเป็นเพชรก็ให้ขึ้นปกหมด พอขึ้นปกเสร็จเขาจะมีประวัติความเป็นมา ผมไปอ่านแล้วผมก็ดีใจกับพวกเขาแล้วก็สังเวชใจ เข้าสู่ธุรกิจปี 2535 ปีนี้ปีอะไรพี่ 57 กี่ปีมาละ 22 ปีเป็นเพชร มีรายได้100,000 เข้าสู่ธุรกิจปี 2538 ไอ้เล่มล่าสุดก็ประมาณสัก 40 41 42 เนี่ยนะ เฉลี่ยการเป็นเพชรใช้เวลา 15 ปี ได้เป็นเพชร นี่คือรายได้100,000นะ จะเป็นตำแหน่งสูงสุดของบริษัทต้องเป็นมงกุฎทูตต้องสร้างทั้งหมด 20 สายงาน ได้ล้านมงกุฎทูต เปิดมาจะ 30 ปีละ มีอยู่ 2 มงกุฎ จะ 30 ปีนะ มีคนมีรายได้หลักล้าน 2 คน คุณดูเพราะแผนธุรกิจมันเป็นอย่างนี้เปลี่ยนแผนได้ไหม เปลี่ยนไม่ได้ เขาไม่สามารถเปลี่ยนแผนได้เนื่องจากมันเป็นบริษัท worldwide แต่ข้อสำคัญคือทุกๆ 1% ที่เขาเปลี่ยน เอาง่ายๆ ผมยกตัวอย่าง แอมเวย์ประเทศไทยมียอดขายประมาณ 16,000 ล้าน 1% ของ 16,000 ล้านเท่าไหร่ครับ 160 ล้าน คุณปรับแผน 1% คุณต้องควักจ่ายเพิ่มอีก 160 ล้าน อย่ากันนั้นเลยเอา 20-30 ล้านมาโฆษณาทีวีดีกว่า ให้ดูว่าแอมเวย์มั่นคง แค่นี้ก็ไม่เป็นไร ถ้าเขาเปลี่ยน 5% นะ ซวยเลย ใช่ไหม แล้วถ้าทั่วโลกล่ะ เขาเปลี่ยนไม่ได้ครับ แผนเขาเปลี่ยนไม่ได้ นูสกิน ต้องมี 12 สายงาน ถึงจะเป็นตำแหน่งชื่อว่า Blue Diamond ถึงจะมีรายได้ล้าน 6 สายงาน เปรียบเทียบเหมือนกับ แอมเวย์ 6 สายงาน 4 สายงาน 5 สายงานเป็น Ruby รายได้แสน จาก แอมเวย์ ทำ 6 มาอยู่ นูสกิน ทำ 4 ได้เป็น Ruby แสน Unicity ต้องทำ 5 สายงาน ทำ3สายงานได้ 3% รายได้ไม่แสนเพราะ5สายงาน Synergy 2สายงาน ทำเงินล้านได้ไหม ได้ ทำ2สายงานทำเงินล้านได้ในขณะที่ Amway ต้องทำ20สายงาน ในขณะที่ Nu Skin ต้องทำ12สายงาน Synergy ทำ2สายงานคุณไม่รู้หรอก สินค้ามึงจะดีแค่ไหน ไม่รู้หรอกบริษัทมึงจะมั่นคงขนาดไหน20 12กับ2เอาแบบไหน เวลาคุยกับบริษัทพวกนี้ ตกลงใครเป็นผู้ล่าใคร มันน่ะต้องเจอพวกเรา Synergy แล้ววิ่งหางจุกตูด ไม่ใช่ไปเจอพวกมันเราหางจุกตูดทุกทีเลย ทั้งที่ แผนเราง่ายกว่าเยอะนะ คุณว่าจริงไหม ผมแปลกใจมากนะถ้าคน Synergy ย้ายจาก Synergy ไปอยู่ Unicity ไปอยู่ Nu Skin เนี่ย แปลว่าเขาต้องมีปัญหาเขาไม่เข้าใจ คุณเข้าใจ ของง่ายย้ายไปของยาก เข้าใจไม่ได้ ถ้าทำยากย้ายมาทำง่ายอันเนี้ยพอเข้าใจได้ เขาเรียกว่าพัฒนาการจริงไหม อย่างเงี้ยกลุ่มที่2ครับ เป็นบริษัท เนี่ย local business บริษัทที่ผมเล่าเนี่ยท้องถิ่น Success Money Life Prime Life อะไรก็ว่าไปแล้วแต่จะตั้งกันนะ หรือ บริษัทมาจากเมืองนอก แต่เปิดใหม่เหมือนกันใหม่ๆไปตายเอาดาบหน้า เพราะอยู่ในประเทศแม่อยู่ในอเมริกาสู้บริษัทยักษ์ใหญ่ไม่ได้ งั้นทางหนีของมันคือมาในประเทศที่ คือมาแล้วมาใหญ่ เหมือนพวกเราอยู่กรุงเทพตัวเล็กเวลาไปต่างจังหวัดพวกเราจะตัวใหญ่ สังเกตไหม อุ้ยหมอมาแล้ว <laughs> กูโคตรปลื้ม <laughs> หมอมาละอยู่กรุงเทพไม่ใครเรียกเราอย่างนั้นเลยจริงไหมฮะ ดูตัวเล็กนิดเดียวไอ้บริษัทพวกนี้เหมือนกันอยู่ต่างประเทศ ติดเดียว สู้พี่เบิ้มไม่ได้ ย้ายมาเมืองไทยดูใหญ่มาก นะ เงินลงทุนเผลอๆแพ้พวกเขยฝรั่ง เขยฝรั่งเนี่ยมาได้เมียไทยเนี่ยลงทุนมากกว่าบริษัทพวกนี้นะ เพราะมันต้องลงทุนซื้อที่ซื้อสวนยางซื้อบ้านซื้อรถใช่ไหม ไอ้บริษัทพวกนี้เผลอๆลงทุนน้อยกว่าอีก แต่ทำโปรไฟล์ดี ค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่หมดไปกับการทำโปรไฟล์ มันต้องดูหรูดูเลิศดูดี มีฝรั่งมาเป็น CEO สักคนเนี่ยจะดู international มากๆเลย ใช่ไหมก็มา พวกเนี้ย ความมั่นคง ลุ้นเอา High risk high return ลุ้นเอา ทุกครั้งที่ไปทำบุญไหว้พระตักบาตรอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเจ้ากรรมนายเวร อย่าลืมอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับบริษัทด้วย เพราะไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีบริษัทจะอยู่เข้าใจไหม ต้องร่วมแรงร่วมใจกัน เพราะอะไร เพราะบริษัทพวกนี้ เขาก็ลุ้นเหมือนเรานี่แหละครับ ลุ้นกันมา2 ปี 3 ปีก็มาลุ้นกัน สินค้า เป็นสินค้าที่นิยมในตลาดอะเอามาขาย คอลลาเจน กลูตาไทโอน โคคิวเทน อะไรก็ว่าไปอะคือสินค้าที่ตลาดมันขายอะ ลดน้ำหนักกินแล้วขาวอึ๋มว่าไป ผลิตที่ไหน แถวเนี้ย <laughs> ไม่รู้แถวไหน บอกไม่ได้ด้วย สินค้าประเทศไทยมันน่ากลัวตรงที่มันบอกไม่ได้มันผลิตที่ไหน สินค้าบางยี่ห้อผลิตที่ห้องแถว ผลิตแข่งกับพวกแฟซ่า แชมพูสบู่ คุณรู้ป่ะ แชมพู Head and Shoulder Clinic มันมีแต่เปลือกนะ แต่จริงๆมันกวนอยู่หลังบ้าน สบู่ลักซ์เลิกเนี่ยที่คุณไปซื้อตามตลาดนัดเนี่ย อุ้ยถูกกว่าในห้างอีก มันถูกกว่าในห้างไม่ได้ เพราะอะไร ห้างเนี่ยมันรับของ มันเป็นหยี่ปัวนะ มันรับของต้นทุนจากโรงงานเนี่ยต่ำกว่าพวกซาปัวอยู่แล้วจริงไหม แต่พวกคุณขายของแบกบดินขายถูกกว่าห้างได้ไง มีข้อควรระวังอยู่2ข้อ 1คือของหมดอายุกับ2คือของเลียนแบบ ใช่ไม่ใช่ ชัวร์อยู่แล้ว ไอ้คนที่ชอบไปซื้อแชมพูยี่ห้อดีๆ Head and Shoulder ตามตลาดนัดของปลอมนั่นแหละ นี่เรื่องจริง เพราะโดยหลักการมันทำไม่ได้ ก็เหมือนกัน บริษัทพวกนี้สินค้ามันก็ไปเอาสินค้า กะโหลกกะลามา ต้นทุนต้องต่ำ ใช่ไหม ทำโปรโมทดีๆ แต่ต้นทุนต้องต่ำ เทคโนโลยีไม่ต้องมา รีเสิร์ชไม่ต้อง กูคิดเองได้ เพราะคนไทยมันกำลังนิยม แต่พวกนี้จะหลอกล่อด้วยแผนการจ่าย ของเรานะ ค่าแนะนำ5ชั้น ไม่ต้องคุณแนะนำคุณยังได้ค่าแนะนำจากลูกเลย ลูกไปแนะนำ โอ้โห ทุกคนก็ฝันหวานเลย โอ้โห โคตรเยอะเลย 5ชั้นค่าแนะนำ โอ้โห เราต้องรวยแน่ๆเลย แต่ลืมนึกไปว่าค่าแนะนำมันจ่ายครั้งเดียว ใช่ไหม มีใครไหมเนี่ย ตั้งแต่อยู่มาแนะนำคนทุกเดือนเลยเดือนละ5คนมีไหม ไม่มี เผลอๆชีวิตนี้แนะนำมา5คนนะทั้งชีวิตนะทีเดียว ใช่ไหม มีแค่นั้นเอง แต่เราอะตื่นเต้นกับแผนไง โหค่าแนะนำ5ชั้น อะไรเงี้ยนะครับ แมทชิ่ง8ชั้น อย่างเงี้ย แต่ผมบอกให้มันหลอกหมด มันได้8ชั้นก็จริง แต่คนที่ได้8ชั้นต้องเป็นตำแหน่งสูงสุดของบริษัท รวม8ชั้นน่ะ เพิ่งได้ 60-70% เอง ไอเราชั้นเดียวได้เท่าไหร่100เห็นไหมอันนั้นน่ะรวมทุกชั้นแล้วนะได้60กว่า70ตื่นเต้นมากเลย นึกออกใช่ไหมครับพวกเนี้ย เป็นบริษัทที่ทั้งบริษัทและสินค้าไม่ work แต่พวกเราตื่นเต้นมากเลย ผมถามคุณง่ายๆมีสินค้าที่ผลิตที่กัมพูชามาขายคุณคุณจะใช้ไหม เอาทำไมล่ะเฮ้ยดีนะ มาตรฐานเราดีมากเลยที่ Cambodia เนี่ยผลิตที่เมืองห่างจากเสียมเรียบไป800โลอะไรเงี้ย ใช่ไหม สินค้ามาจากพม่าเอาป่ะ เอาทำไมอ่ะ <laughs> ทำไมอ่ะนึกออกไหม ก็เหมือนกัน คุณอยู่บริษัทพวกเนี้ย ไทยๆอ่ะ คุณก็ไปขายได้แค่เขมรลาวพม่า ที่รู้ว่าเขาแย่กว่า เอาไปขายมาเลได้ไหม เอาไปขายเกาหลีได้ไหม เอาไปขายญี่ปุ่นได้ไหม ผมเพิ่งมีความรู้ใหม่ขอโทษนะครับ ญี่ปุ่นยังไม่ใช้ของเกาหลีเลยครับ คนละชั้น ญี่ปุ่นมันอีโก้ใหญ่กว่าเกาหลีมันพัฒนากว่า คนญี่ปุ่นไม่ใช่ของเกาหลีแต่คนเกาหลียังใช้ของคนญี่ปุ่นอยู่นะ เหมือนมาเลกับไทย มาเลไม่ใช้ของไทยครับ ไทยไม่ใช้แต่ไทยใช้ของมาเลตื่นเต้นจริงไหม ก็เหมือนกันคุณไปทำบริษัทพวกนี้ โอกาสที่สินค้าพวกนี้ มันจะ ขยับเติบโตไปขายต่างประเทศได้ไหม ก็ไม่ได้ คุณก็จะถูกกระจุกตัวอยู่แค่ ในประเทศของคุณ บางสินค้าขายได้แค่ในจังหวัดหนึ่ง ไปนอกจังหวัดที่ไฮโซกว่าเขาไม่กินกันอะไรเงี้ยเนอะไหม บริษัทไทยๆในกรุงเทพไม่ค่อยมีคนกินไม่ค่อยมีคนทำ แต่ส่วนใหญ่จะไปโตต่างจังหวัดจริงไหม บ้านนอกอะหลอกง่าย อย่างเงี้ย นี่คือความจริง งั้น บริษัทพวกนี้ครับค่าเฉลี่ยของมันอยู่ที่2ปีครับ ความมั่นคง ลุ้นเอา2ปี ลุ้นข้อที่1ปิดครับ เลิก เจ๊ง ลุ้นข้อที่2เปลี่ยนแผนครับ อยู่ๆกันไป ดีหมดอะแต่พอ2 ปีปรับแผนครับ เพราะจ่ายไม่ไหว ลุ้นข้อที่3รับคูปอง สินค้าปกติเงินเข้าบัญชีใช่ไหมฮะ ต่อมาเป็นคูปองเข้าบัญชีครับ จ่ายไม่ไหว ก็จ่ายเงินส่วนหนึ่ง จ่ายของส่วนหนึ่ง บังคับซื้อ จ่ายเป็นรายได้ด้วยสินค้า เนี่ย สุดท้ายฮะ เราอยู่ไม่ไหวเราทำไงครับ เราก็ย้ายครับ เราก็ย้ายจากบริษัทไทยๆบริษัทหนึ่ง ไปบริษัทไทยๆที่เปิดใหม่ ใช่ไหม เราก็ย้ายจากบริษัทไทยๆที่เปิดใหม่ ไปบริษัทเมืองนอกที่เปิดใหม่ ชีวิตจะวนเวียนอย่างนี้ตลอดเวลา ผมไปเจอเพื่อนคนหนึ่งทำเครือข่ายมา รุ่นพี่อ่ะ ถ้าเครือข่ายรุ่นพี่อยู่มา10 กว่าปีแล้ว แต่ถ้าเทียบอายุ